สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตราเครื่องหมายประจำรถยนต์ส่วนกลาง หรือรถส่วนกลางขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในระเบียบกฎหมายเนี่ยเขากำหนดในเรื่องของเครื่องหมายประจำรถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไว้อย่างไรนะครับ ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตาม รายละเอียดในเรื่องนี้เนี่ยเป็น ก็ได้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในเรื่องของตราเครื่องหมายประจำรถเนี่ยเขากำหนดไว้ในระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการใช้และรักษารถยนต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2563 นะครับ ในข้อ 5 เนี่ย รถทุกคันนะครับรถส่วนกลางทุกคันเนี่ยให้มีตราเครื่องหมายประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเป็นเครื่องหมายของอบตเทศบาลหรืออบจนะครับซึ่งมีขนาดความกว้างหรือยาวไม่น้อยกว่า 18 เซนติเมตร และอักษรชื่อเต็มของท้องถิ่นขนาดสูงไม่น้อยกว่า 5 เซนติเมตร หรือชื่อย่อขนาดสูงไม่น้อยกว่า 7.5 เซนติเมตรไว้ด้านข้างนอกรถทั้งสองข้าง สำหรับรถจักรยานยนต์ขนาดของตราเครื่องหมายและอักษรชื่อของท้องถิ่นก็ให้ลดลงตามส่วนนะครับถ้าเป็นรถจักรยานยนต์นะครับ ตราเครื่องหมายและอักษรชื่อของท้องถิ่นในวรรคหนึ่งและวรรคสองเนี่ยให้พ่นด้วยสีขาว เว้นแต่ใช้สีขาวแล้วมองไม่เห็นชัดเจนให้ใช้สีอื่นแทนกรณีที่มีการจำหน่ายรถส่วนกลางก็ให้ท้องถิ่น เจ้าของรถเนี่ยลบหรือทำลายตราเครื่องหมายและอักษรชื่อของท้องถิ่นออกทั้งหมดก่อนที่จะส่งมอบรถส่วนกลางให้กับบุคคลอื่นนะครับ นี่ก็คือใน ข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องของรถส่วนกลางนั่นเอง นะครับ